สวัสดีครับแปะเสือนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูตัวนี้ taiga Hyper Master นะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่า taiga ตัวเนี้ยอยู่ยืนยาวมาก เป็นตัว damage หลักในทุกๆลีกเลยนะฮะยันตำนานตั้งแต่ล่างสุดยันตำนานเลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครมี ส่วนใหญ่จะใช้ทุกคน แล้วเขาคงก็ปั้นเป็น master ทุกคนนะฮะในร่างนี้ hyper เนี่ยนะครับ ก็ taiga เป็นธาตุไม้ สองร้อยเก้าสิบ จุดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด สองร้อยเก้าสิบ จุด แล้วก็เนี่ยในห้าง hyper เนี่ยก็จะเห็นเลยกดมาดูปุ๊บก็จะเห็นได้ว่าพลังโจมตีเนี่ยล้านสามโจมตีต่อนาทีต่อวิเนี่ยเจ็ดแสนสามนะครับ เลือดสี่ล้านห้านะฮะนี่คือ max ก็ค่อนข้างจะโหดพอสมควร ผมว่าโหดเลยแหละแล้วก็ attack speed แล้วครับความเร็วในการโจมตีเนี่ยเร็วมาก คือยิงรัวมากนะครับ คราวนี้เรามาดูมาดู taiga ดู skill แรกของเขา Stolium Blaster สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะของพลังโจมตีในพื้นที่ แล้วก็ลดอัตราความแม่นยำของทักษะศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วิ ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สร้าง buff เสียล้วนๆเลยฮะให้ให้ศัตรู แล้วก็อัตราความยาวของ skill เนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ จุดเลยนะครับ taiga จะไม่มี buff พวกกันเองเลย จะสร้างความเสียหายกับฝั่งตรงข้ามล้วนๆเลย อย่าง skill ที่สองที่กระโดดยิงเป็นเป็นเส้นกลมๆลงมานะฮะ Scale Flame ก็ยกเลิกภาวะอมตะเลยนะครับของศัตรู สาม วินาที ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู ก็คือ buff บวกทั้งหลาย แล้วก็สร้างความเสียหายอีก สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามจุดสามสิบห้า เท่า สามร้อยสามสิบ จุด ก็คือยิงไอ้ก้อนข้างหน้าเนี่ยโดนเกือบหมดเลยฮะ หลังคิริวหลัง สามร้อยสามสิบ นี่ผมว่าถึงถึงเขาเองเลย อ่า เพราะเขายืน สองร้อยเก้าสิบ ยิงยิง taiga อีกฝั่งตรงข้ามก็โดนอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ คราวนี้คราวนี้โทษทีครับ เราจะไปทดลองเขาใน stage ที่ผมชอบใช้กับมูลดุริยางค์ก็คือ สี่สี่สี่ นะฮะ ดูซิว่าโหดกระโดดยิงขนาดไหน ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ตัวไอไอ skill กระโดดเนี่ย cooldown ห้าวินะฮะ สามร้อยสามสิบจุด คือ skill ที่สอง ส่วน skill ที่หนึ่งเนี่ย ทุกสิบวิจะยิงทีหนึ่งเอาแพ้ฮะ สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าด่านนี้โหดจริง ขออีกทีหนึ่ง ผมขอเปลี่ยน โคนี่มอปลาย แล้วมาดูกันว่าอยู่ไหม เอ๊ะทำไมดุริยางเอาไม่อยู่ ดุริยางก็ยืนฐานนี้ได้นะครับเนี่ย เพิ่ง taiga ออกมาก่อนเลย นี่คือ skill ที่หนึ่งนะครับ สิบวิ ห้าร้อยห้าสิบจุด เพราะฉะนั้นไอ้ skill ที่หนึ่งเนี่ยจะทำให้เราโดนไอ้ไอ้ตัวหลังเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยที่โยนโยนหินอยู่เนี่ย skill ที่สองจะไม่ถึงเขาเห็นไหมฮะ buff เสียจะไม่ติดเขา อ่า อันนี้ติดแล้วเห็นไหมฮะ ตัวแดงๆตัวข้างหลัง เพราะว่า skill ที่หนึ่งยาวห้าร้อยสิบจุด ก็หมายความว่าสามร้อยสามสิบจุดเนี่ยถึงไอ้ตัวเหลืองๆเข้าปั้นเนี่ยโดนหมด ส่วนห้าร้อยห้าสิบจุดเนี่ยถึงตัวแดงข้างหลัง แล้วอย่างที่เห็นว่า ผมรู้สึกว่าโคนี่มอปลาย มันอึดมากจริงๆ บวกกับ taiga ซึ่ง น่าจะเป็นตัวที่ damage โหดที่สุดในเกม แล้วมั้งครับ เพราะเขาสอง skill โจมตีแล้วเป็นสาย สายสายไหวพริบก็คือยิง splash ได้ คืออีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นก็คือตัวตัวตัวเคนหรือเปล่าฮะ ตัว ตัวนกอะฮะ อืม เดี๋ยวนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เห็นเห็นอยู่ก็คือตัวโจหรือเคน น่าจะเป็นเคนที่มีสอง skill เหมือนกัน เห็นไหมฮะ ผ่านได้ง่ายๆ กับเมื่อตะกี้นี้ ไม่สามารถผ่าน ใช้มูลดุริยางค์ไม่สามารถผ่านได้ทำไมมูลดุริยางค์มันยืนไม่อยู่ แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ มีน้องๆหลายๆคนบ่นมาว่าเสียงเบา ตอนทำกับตอนตัดเนี่ยมันไม่เบานะฮะ แต่พออัพลง YouTube แล้วมันเหมือนเบาลง ผมก็ฟังว่าผมเฮ้ยผมฟังใส่หูฟังมันก็ดังระดับหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะลอง boost เสียงขึ้นไปอัดเสียงขึ้นไปก่อนขึ้น YouTube อีกทีหนึ่ง คราวนี้ผมจะดูผมกังขาว่าทำไมมูลดุริยางค์ยืนไม่อยู่ ยืนไม่อยู่จริงๆนะครับเนี่ย เรียบร้อย งงแป๊บไหมฮะ เออแปลว่าโคนี่มอปลาย แข็งมาก อันนี้มารีวิวใครกันแน่นะฮะเนี่ยอืม ลองไปดัน pvp ให้ดูสักสองตา เอาเฟรมเมทัลอ๋อนะฮะ pvp Master หนึ่งยากมาก ทีมอย่างเงี้ย ผมอาจจะแพ้เลยก็ได้ แต่เขาไม่มี taiga ผมลองดู ประมาณนี้ฮะ สเต็ปโอ้ อินุยาชะ วิ่งเร็วมากนะครับหนึ่งข้อคือข้อดีของอินุยาชะหลักๆคือหนึ่ง เขาไม่ออก skill หน้าป้อมเพราะฉะนั้น เขาวิ่งใส่เลย นี่คือข้อจุดแข็งของอินุยาชะตอนนี้เลยและที่ผมเห็นใช้ที่ใช้มากกว่าคิริวก็คือมันวิ่งมาเลยเป็นทีมรับ วิ่งไปดันหน้าป้อมเลย ดูดีครับผมจะยื้ออยู่ไหม กับชุดสองผมก็มีนะฮะ หมูนักเรียน คุณหมอดู ชัยกะคาลิส โคนี่อาม่า อยู่ฮะเนี่ย ส่วนชุดหนึ่งก็อย่างที่เห็นคิริว โคนี่มาปลาย ผมว่าสายบัฟโหดๆตอนนี้เลยละฮะแข็งๆสุดแล้วล่ะ แต่ผมแปลกใจว่าในตำนานไม่ใช้กันเลยยังใช้มูลหรือยางเหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะธาตุหรือเปล่าเพราะว่า คนที่มาปลายเป็นธาตุน้ำ โดน taiga ยิงกระจายมั้งผมว่านะอืม เพราะ taiga เป็นธาตุไม้ รอบแรกชนะไปได้ครับ นี่คือ master หนึ่งนะครับซึ่งยาก ยากทุกทีมเลย คือชุดนี้ ที่ผมกลัวคือไอ้ตัวนี้ไอ้กล่องข้าว ลองไปดูกัน เขาใช้คิริวเพราะฉะนั้น ก็จะวิ่งมาไม่ไม่เร็วขนาดนั้น เห็นไหมฮะ ปึ้งมาเจอกันตรงกลาง ผมพยายามปล่อยทีมสองออกไปฮะทีมสองคือตัว damage หลักๆของผมนะฮะ ทีมหนึ่งน่าจะเป็นตัวถึกตัวยันตัว buff ตัวกันบิน เนี่ยพอถ้าเกิดทีมหนึ่งอยู่ได้ผมก็จะส่งทีมสองออกไปถ้ายืนไม่ได้เราจะล่าถอยมาเลยฮะ เรียบร้อย เหมือนจะโดน ลำนำเย้ายวนของคาริสนะฮะ ซึ่ง พวกคิริวกับพวก มูลเบสบอลมูลนักเรียนเบสบอลเนี่ยโดนบ่อยมากเห็นไหม รอบนี้สู้ไม่ได้คิริวผมเจอเย้ายวนนะเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาเลยเนี่ย พัดก่อน ไม่รู้โดนอะไรทำไมตัวไม่ค่อยออก แพ้ครับอย่างนี้ ยืนไม่อยู่เลย เขาไม่มี taiga นักเรียนผม คนที่มาปลายผมยังยืนไม่อยู่เลยโดนตัวอะไรเอ่ย อ๋อโดนธาตุไฟน่าจะเป็นซากุระ ไม่ใช่ดิฮะธาตุไฟก็ต้องแพ้เรา ธาตุไม้ตัวไหนเอ่ย ดูนี่ฮะอยู่ไหม เปิดระดับสองเลยนะครับเพราะว่า นัวเนียมาก พอเอาทีมสองเข้าไป ชิม damage taiga ล้วนๆคาริส ลาก hyper เนี่ยบางทีก็จะออกมาสองตัว นะฮะเป็นความสามารถของเขา อืม ข้างหน้าผมตายหมดแล้วนะฮะเหลือแต่ มูนเบสบอลกับโคนิอาม่าโอ้โหอาจจะเจาะไม่เข้าวะเนี่ย โดนลดแร่หรือเปล่า โหดูเดือดมากครับ รอบนี้ก็ชนะไปนะฮะยันเข้าไปถึง นี่แหละฮะ master หนึ่ง เรียบร้อยครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมาก แล้วถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อ่ะขอบคุณครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ